ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะวันนี้เรามาเกาะติดสถานการณ์ของเมืองไทยเราเหมือนเดิมนะคะข่าวข่าวตัวนี้กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงเลยนะคะนั่นก็คือ ผู้นำของทหารเขมรนะคะที่มียศถึงพันตรีนะคะเอ่อพลตรีนะคะได้นำกลุ่มบรรดาแม่บ้านบรรดา เมียเมียบิ๊กบิ๊กของทหารนะคะขึ้นมานะคะบนปราสาทนะคะตาเมืองธมที่อยู่ใน พนมดมดงรักนะคะจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ นำ กลุ่มแม่บ้านขึ้นมาไม่ได้นำมาเฉยๆนะคะ นำมาแล้วก็มาก่อกวน มาสร้าง ความวุ่นวายนั่นก็คือ มาเกาะกลุ่ม ร้องเพลงชาติเขมรนะคะ ซึ่งเป็นกระแสโด่งดังตัวนี้ คนไทยก็เดือดเนื้อร้อนใจกันนั้นเนี่ยพฤติกรรม ของเขมรนะคะซึ่งทำกับ คนไทยเรานะคะ แล้ว การกระทำแบบนี้นะคะที่ นำ กลุ่มนะคะ พลเมืองของประเทศเขมรขึ้นมานะคะ ไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งนี้ครั้งแรกนะคะเคยมีเหตุการณ์มาแล้วโด่งดังนะคะแต่ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนะคะมันเกิดขึ้นแต่วันที่สิบสามกุมภาพันธ์ใช่ไหมคะแต่มันเริ่มมาเป็นข่าวดังตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้ เพราะว่า มันมีคลิปเผยแพร่ออกมานะคะ ทหารของเขมรนะคะซึ่งมียศ นายพลนะคะพลตรีนะเหิมเกริมนะคะ ซึ่งนำกลุ่มบรรดาแม่บ้านนะคะขึ้นมาร้องเพลงนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ฝ่ายความมั่นคงแล้วก็ทหารไทยของเราไม่ยอมนะคะก็เข้าไปตักเตือนนะคะผลจากการตักเตือนก็เลย มีการนะคะ โต้ วาทีกันนั่นก็คือมีการตอบโต้กัน ด้านคำพูดและที่คุณนกได้ติดตามคลิป และทุกท่านที่ติดตามคลิปวิดีโอนะจะเห็นว่า ผู้นำทหารนะคะซึ่งมียศนายพลนะคะพลตรี ชี้หน้าทหารไทยของเราชี้หน้าทหารไทยชี้หน้าฝ่ายความมั่นคงของ คนไทยของประเทศไทยนะคะคือเขา แสดงออกมาพฤติกรรมก้าวร้าวเลยนะตามที่คุณต้องติดตาม ข่าวนะติดตามคลิปเขาบอกว่า เมื่อคนไทยนะคะ ร้องเพลง ชาติไทย บนปราสาทตาเมืองธมได้ทำไมเขมรจะร้องเพลงชาติเขมร บนปราสาท ตาเมืองธมไม่ได้ คือเขาใช้คำพูดแบบนี้เลยนะคะ เขา พูดแบบนี้แสดงว่าเขากำลังอ้างสิทธิ์หรือเปล่า อ้างสิทธิ์ความเป็นเจ้าของ ปราสาทตาเมืองธมหรือเปล่า ใช่ไหมคะ ปราสาทตาเมืองธม เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วก็มีแต่ทหารไทยของเรานะคะ ที่เข้าไปขึ้นไปควบคุมดูแล เพราะว่าปราสาทตาเมืองธมมันอยู่ในผืนแผ่นดินไทยเป็นของคนไทยใช่ไหมคะ ทหารไทยก็เลยไปดูแลนะคะ และเมื่อสิบกว่าปี ปราสาทตาเมืองธมนะคะ ก็ขึ้น มีทางขึ้นทางฝั่งประเทศไทยใช่ไหมคะ ก็มีแต่ พลเมืองชาวไทย คนไทยที่ขึ้นไปท่องเที่ยวนะคะ ไปชมปราสาทตาเมืองธม ส่วนทางฝั่งเขมร เมื่อก่อนนี้ เขาไม่มีทหาร ไม่มีถนนตัดขึ้นมาใช่ไหมคะ พวกเราก็รู้อยู่นะ ว่าความเจริญรุ่งเรืองความทันสมัยนี่ประเทศไทยของเรานี่โอเคอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทางฝั่งเขาเมื่อสิบกว่าปีเขา จะขึ้นมายุ่งยากมาก แต่เมื่อสองสามปีที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ถนนหนทางของเขาเริ่มตัดผ่านขึ้นมา เขาเริ่มที่จะเดินทางขึ้นมาบนปราสาทตาพรมตาธมได้ใช่ไหมคะ ปราสาทตาเมืองธมได้ไหมคะ คนไทยก็ใจดี คนไทยเราใจดีจริงๆ ก็เลยเปิดโอกาสให้ทางฝั่งเขมรนะคะ ขึ้นมาชม ปราสาทตาเมืองธม หลังจากนั้นพอเขา มีโอกาสคนไทยใจดีให้โอกาส เขาไม่ยุติแค่เพียงแค่ชม ขึ้นมาชมปราสาทตาเมืองธม แต่เขากำลังจะใช้สิทธิ์อ้างสิทธิ์โดยขึ้นมาร้องเพลงชาติเขมร ณ ดินแดน ปราสาทตาเมืองธมที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทย จากการที่คุณนกได้ติดตามคลิปนะคะ ที่ นายพลเขมรพูดนะคะ เขาก็อ้างสิทธิ์ว่า คนไทยร้องเพลงชาติไทยได้ บนปราสาทตาเมืองธม และทำไมเขมรจะขึ้นไปร้องไม่ได้ เขาบอกว่าถ้าห้ามไม่ให้คนเขมรมาเหยียบย่าง ที่ปราสาทตาเมืองธม คนไทยก็อย่าเหยียบย่างเข้าไปเลยแม้แต่ก้าวเดียว ไม่ฉะนั้นเขาจะสั่ง ยิง รุนแรงนะคะ ตามในคลิปนะคะที่คุณนกดูนะคะ ทหารไทยของเรานี่จะสุภาพมากๆเลยนะคะ สุภาพพูดจาดี ใช้คำว่าผมมีคำสั่งจากผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ทำแบบนี้ปฏิบัติอย่างนี้ ทหารไทยจะพูดด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตนสุภาพ แต่นายพลคนนี้ไม่เลย แสดงกิริยา ใช้คำว่าเหิมเกริมเลยนะคะ มีการชี้หน้าทหารไทยด้วยนะคะ คือเขาไม่ไว้หน้าเลยนะคะ การที่เขาคนไทยเปิดโอกาสให้เขาขึ้นมาชมปราสาทตาเมืองธม เพราะว่าคนไทยเราจะดีใช่ไหมคะ แต่เขาใช้โอกาสความใจดีของเรานี่แหละ เขากำลังจะอ้างสิทธิ์นะคะ อ้างสิทธิ์เหมือนเมื่อครั้งก่อนที่เขาเคยอ้างสิทธิ์เขาพระวิหาร ทุกท่านจำเหตุการณ์ในอดีตใช่ไหมคะ ที่ว่าคนไทยของเราเสียเขาพระวิหารให้กับเขมร ทั้งๆที่เขาพระวิหารอยู่ในเขตพื้นแผ่นดินไทย ตามที่คุณนกดูแผนที่นะคะ คนไทยเสียเขาพระวิหารให้กับเขมร ทั้งๆที่ชื่อเขาพระวิหารนี่ก็คือชื่อภาษาไทยเขาพระวิหาร และในขณะนี้เขาก็จะใช้รอยเดิมๆ เพราะว่าอดีตที่เขาทำเขาได้ผลมาแล้ว และศาลโลกตอนนั้นศาลโลกไม่ได้เข้าข้างคนไทยนะคะ ศาลโลกก็เข้าข้างเขมร เพราะเขาดูว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ใหญ่ <coughs> ขอโทษค่ะ จะไปรังแกประเทศเล็กๆหรือเปล่า เขมรได้ใจย่ามใจ เพราะว่าเขาเคยทำเขาพระวิหารได้เป็นผลสำเร็จ และเขาก็ต้องการที่จะเอาปราสาทตาเมืองธม เขาก็เลยเมื่อคนไทยเปิดโอกาสให้เขาขึ้นมาเหยียบย่างได้แล้ว เขาก็จะทำต่อไป เมื่อมีสิทธิ์ขึ้นมาแล้ว ก็พยายามที่จะสร้างคลิปร้องเพลง ซึ่งฝ่ายความมั่นคงทหารไทยของเรายอมไม่ได้ ก็เลยต้องมีการเข้าไปตักเตือนพูดคุย แล้วก็เป็นไปตามคลิปเลยนะคะ ว่าเขาก้าวร้าว เขาเหิมเกิมใส่ทหารไทยใส่ความมั่นคงของเรานะคะ ซึ่งทหารไทยไม่ยอมปล่อยผ่าน เพราะว่าถ้าปล่อยให้เขาร้องเพลงให้เขาถ่ายทำคลิป เราก็ไม่ทราบว่าเขาจะเอาไอ้พวกคลิปร้องเพลงชาติเนี่ยไอ้คลิปต่างๆที่เขามาทำเนี่ย ปล่อยออกไปช่อง YouTube ปล่อยออกไปทำช่องข่าวทีวี แล้วมันก็กระจายออกไปทั่วโลก เขาจะใช้หลักฐานอันนี้หรือเปล่า ที่จะมาทำร้ายประเทศไทยแล้วพยายามที่จะใช้หลักฐานตัวนี้นะคะ เพื่อจะเอาไปอ้างสิทธิ์ในปราสาทตาเมืองธมหรือเปล่า ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้นะคะ คนไทยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองนะคะ ความมั่นฝ่ายความมั่นคง ต้องไม่ยอมเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเราเคยมีประวัติศาสตร์ มีรอยแผลที่เจ็บลึกมาแล้ว อย่างเขาพระวิหารนี่นะคะ เราไม่น่าเสีย เราก็เสียให้กับเขมรไทยไม่ได้ แต่เขาก็ชนะ เขาเอาเขาพระวิหารไปจากคนไทย ไปจากผืนแผ่นดินไทยได้ นี่คือความเจ็บปวดของคนไทย เนาะ <laughs> คุณนกพูดถึงเรื่องเขาพระวิหารแล้ว พูดถึงเขมรแล้วนี่ คุณนกนี่ มันรู้สึกมันเดือดเนาะ เราในฐานะคนไทยเรารักประเทศไทยเนาะ เป็นสิ่งที่เรายอมไม่ได้นะคะ คุณนกก็ต้องขอชื่นชมเลยนะคะ ฝ่ายความมั่นคง ชื่นชมทหารไทยแล้วเนาะ ที่ไม่ยอมปล่อยผ่านเนาะ ที่แข็งกร้าวนะคะ ก็ผลักดันเอาไอ้กลุ่มพวกนี้ที่มันพยายามที่จะขึ้นไปร้องเพลงเขมรเนี่ย บนผืนแผ่นดินไทยอ่ะ ก็ผลักดันออกไปได้ แต่กว่าจะผลักดันไปได้ก็คือปะทะคารมกันนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอโทษขออภัยพลัง เอฟ ซี ด้วยนะคะ ถ้าคุณนกใช้คำพูดที่ไม่สละสลวย ใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้อง ใช้คำพูดที่ผิดพลาดนะคะ ต้องขอโทษขออภัยต่อพลัง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และอย่าลืมช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ